หรับไอ้พวกมนุษย์ที่มันทำอาหารกันไม่เป็น มึงดูดูดูไว้ นี่คือการทำอาหารแบบขั้นเทพ แรกมึงไปหาถ้วยโง่ๆมาใบนึง กูแม่กลับมาไม่ด่ากูแน่เลย โอเค ไข่สองฟอง อ๋อไข่แดงไม่แตก อีกลูกหนึ่ง ไอ้สัตว์เนี่ยเขาเรียกว่า skill เปิดแก๊ส รอน้ำมันร้อนกันเลยนะครับน้องๆ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนถามนะครับว่าเอ้ยพี่จะรู้ได้ไงครับว่าน้ำมันมันร้อนแล้ว มึงเอานิ้วจุ่มไปดิ มึงมือยัดลงไปเลยเดี๋ยวมึงก็รู้เองอะมันร้อนไม่ร้อนอ่ะงงโง่ ใส่ไข่ลงไป อ่ะตอนนี้ไข่ของเราสุกดีแล้วครับ โอเคครับ ปิดแก๊ส ยกไข่ขึ้นมาครับ ใส่ไปในตะแกรงครับ เอาไข่มาโปะที่จานครับ เห็นไหมแค่นี้ก็น่าแดกแล้ว